ครับท่านนายอำเภอครับสถานการณ์ล่าสุดในแม่น้ำยมของบางระกำตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับจากสถานการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ระดับน้ำยมนะครับ เมื่อเช้านี้ครับที่ได้ประสานกับทางประตูระบายน้ำบางแก้วนะครับ เมื่อเช้านี้มีระดับลดลงนะครับ ส่งผลให้น้ำหนุนที่หนุนเข้าใต้ถุนบ้านเรือนราษฎรในพื้นที่อำเภอบางระกำครับ บริเวณตำบลชุมแสงสงครามครับตำบลท่านางามครับมีระดับลดลงเช่นเดียวกันครับณขณะนี้ก็ขอยืนยันว่าระดับน้ำ ยังไม่ส่งผลต่อจุดสัมพันธ์ และจุดเสี่ยงในพื้นที่อำเภอบางระกำครับ
อืม
ก็ต้องซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับท่านทวีเสริมภักดีกุลนะครับ ก็ได้มีความห่วงใยประชาชนนะครับที่จะได้รับผลกระทบนะครับเป็นอย่างมากครับ ก็ได้สั่งการให้ผมครับในอำเภอบางระกำครับ ติดตามสถานการณ์น้ำอยู่เสมอครับและแจ้งเตือนประชาชนนะครับเตรียมพร้อมในการอพยพครับ หากปริมาณน้ำ มีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับ เพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ที่เราสัมภาษณ์อยู่ฝนก็ยังตกอยู่นะครับก็ต้องเฝ้าระวังต่อไปครับ
ครับ ครับท่านนายอำเภอครับ เห็นว่ามีการแจ้งเตือนล่วงหน้าว่าน้ำเนี่ยอาจจะล้นตลิ่งในพื้นที่5ตำบลของบางระกำนะครับตอนช่วง3ทุ่มของเมื่อวานนี้พอถึงช่วง3ทุ่มเนี่ยมีน้ำขึ้นมาไหมครับท่านนายอำเภอครับ
ครับช่วง3 ทุ่มของเมื่อวานก็มีน้ำเพิ่มขึ้นมาครับตามที่แจ้งนะครับแต่ว่า เช็คอีกทีประมาณเที่ยงคืนก็น้ำก็ลดลงแล้วครับ
อ๋อขึ้นมาตามกำหนดตามที่คาดคะเนไว้แต่ว่าลงไปตอนเที่ยงคืนสาเหตุเพราะอะไรครับท่านนายอำเภอฮะ
สาเหตุเพราะน้ำเหนืออาจจะมีปริมาณลดลงและฝนช่วงนั้นฝนก็ หยุดแล้วครับ
เท่ากับว่าล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้นะครับน้ำที่คาดคะเนไว้ว่าจะล้นตลิ่งเนี่ยลดลงไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องทางอำเภอมีแนวทางป้องกันหรือว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับท่านครับครับ
จากการประเมินสถานการณ์ในพื้นที่บางระกำก็คิดว่า ระดับมวลน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดสุโขทัยครับ ส่งผลต่อระดับน้ำยมในพื้นที่บางระกำนะครับในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ทุกส่วนนะครับเนื่องจากพื้นที่บางระกำครับมีการเตรียมความพร้อมครับ
ครับ
ในประตูระบายน้ำบางแก้วและประตูระบายน้ำท่านางงามนะครับ โดยได้ดำเนินการพร่องน้ำไว้ล่วงหน้านะครับ
อืม
เพื่อรองรับน้ำเหนือนะครับเมื่อมวลน้ำเหนือมาถึงพื้นที่นะครับ ก็จะทำให้ระดับน้ำใน พื้นที่อำเภอบางระกำครับเพิ่มสูงขึ้นก็จริงครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นวิกฤตครับเมื่อวานจาก ที่ผมไป ลงพื้นที่ครับก็ได้ เห็นทางชลประทานครับนำเครื่องระบายน้ำขนาดใหญ่นะครับ
อ่าครับ
มาติดตั้งที่ประตูระบายน้ำท่านางงามและประตูระบายน้ำบางแก้วครับ ส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังพิเศษครับ บางระกำก็ได้แบ่งโซนออกเป็นครับโซนสีแดงได้แก่ ตำบลชุมแสงสงครามตำบลท่านางงามครับสีเขียวก็ได้แก่ตำบลบางระกำ
ครับ
ตำบลวังยีทกนะครับ และสีเหลืองได้แก่ตำบลคุยม่วงครับ
อืม
เพื่อเตรียมการ ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างเป็นระบบและจะได้ช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีครับ